ทีนี้นะครับเราก็จะกลับไปที่ในส่วนของ Xixi Director นะครับโดยการกดข้างๆก็ได้หรือข้างล่างก็ได้แบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับในส่วนของตัวกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องให้พอดีเราได้นะครับแต่ว่าในส่วนนี้ผม จะเอียงๆนิดหน่อยเพราะว่าจะให้กล้องตัวนี้ถ่ายอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะไลฟ์นะครับก็ทำการกดไลค์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ TikTok ปึ๋งแบบนี้นะครับผมถ้าคุณทำการกดไลค์นะครับก็กดบวกเข้าไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อนุญาตให้ TikTok ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมนะครับก็ต้องอนุญาตแน่นอนนะครับขณะใช้แอปนะครับปึ๋งเข้าไปได้เลย อนุญาตให้ TikTok บันทึกเสียงไหมก็อนุญาตนะครับขณะใช้แอปนะครับผมแบบนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยในแอป TikTok เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็จะเป็น ตัวกล้องที่มาจากตัว ของ Xixi Director ของตัว Cadothy iMix 5S แบบนี้นะครับแบบนี้เห็นไหมนี่นะครับกล้องก็จะเป็นแบบนี้โฟกัสรวดเร็วแบบนี้นะครับนี่ ตามนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการกดเลือกมาที่ตัวไลฟ์แบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเราเลือกมาที่ตรงไลฟ์ตรงนี้นะครับถ้าผมทำการกดเริ่มไลฟ์ตรงนี้แสดงว่าเราจะเริ่มไลฟ์กันไปแล้วนะครับก็คือประมาณนี้นะครับแบบง่ายๆสุดๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะใส่อะไรเพิ่มนะครับเราก็สามารถที่กลับไปที่ Xixi Director แล้วก็ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่าถ้าผมอยากจะได้ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมก็มาเลือกภาพเลือกสติกเกอร์จากตรงนี้ได้นะครับผมเป็นภาพเป็นข้อความเป็น plugin นู่นนี่นั่นนะครับถ้าเราอยากจะควบคุมเรื่องอื่นๆในตัวกล้องนะครับเราสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้นะครับตรงส่วนของความงามนี่นะครับเราสามารถที่จะแต่งหน้าได้นะครับปัดองค์บัตรออนนู่นนี่นั่นนะครับก็จะทำให้เราสวยขึ้นนะครับสาวๆนะครับหรือว่าผมเองเนี่ยจะสวยขึ้นด้วยนะครับผมมีฟิลเตอร์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับมีเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับแบบนี้ก็ได้ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือแบบนี้ก็ได้ก็จะมีหน้า แมวขึ้นมาแบบนี้นะครับปิดไปก็ได้นะครับผม สมมุติว่าถ้าคุณใช้ไปเยอะๆแล้วคุณอยากจะกู้คืนเอฟเฟกต์ทั้งหลายแหล่นะครับก็สามารถที่จะทำการรีเซ็ตตรงนี้ได้นะครับ RSG ตรงนี้นะแล้วก็กดตกลงไปทีนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับถ้าคุณอยากจะไลฟ์ไปที่แอปอื่นนะครับที่ไม่ใช่ TikTok นะครับคุณก็สามารถที่จะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ที่เราใช้บ่อยๆเราอาจจะบวกเพิ่มเข้ามาตรงนี้ได้นะครับโดยที่เราเอามา เป็น shortcut ไว้3ได้3อันตรงนี้นะครับคุณอาจจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Shopee บ่อยๆก็สามารถที่จะเลือกเป็น shortcut มาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับบวกเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆ Lazada ก็ได้นะครับ หรือซูมได้นะครับประมาณนี้นะ ถ้าอยากจะทำการไลฟ์แอปพลิเคชันอื่นนะครับเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเหล่านั้นนะครับแล้วก็ทำการไลฟ์ได้เหมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งนั่นแหละนะครับผมจะลองไลฟ์ไปที่ TikTok นะครับแบบนี้นะครับ มาที่ไลฟ์นะครับแล้วก็สมมุติว่าคุณอยากจะไลฟ์เรื่องอะไรนะครับ ก็กดไลฟ์ไปได้เลยนะครับ อนุญาตไปได้เลย อนุญาตไปสิ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า สำหรับการไลฟ์เนี่ยนะครับก็ หน้าตาผมดูหล่อกว่าความเป็นจริงเยอะเลยนะ <laughs> ในตอนนี้โคตรดีทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะเพิ่มอะไรอย่างอื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ กดสติกเกอร์ ได้นะครับ สำหรับสติกเกอร์อะไรเงี้ยนะครับถ้าเราไม่ได้มีทำไว้ตั้งแต่แรกนะเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับตรงทรัพยากรด้านล่างเนี้ยนะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นในส่วนของ Library นะครับกดเข้าไปก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์หลากหลายรูปแบบที่เขามีไว้ให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นภาษาจีนบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็จะมีในส่วนนี้ไว้ให้ประมาณนึงแต่ว่าถ้าเรา มีเองนะครับเราก็สามารถที่จะเอามา โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องได้เองนะครับ โดยการส่งข้อมูลเยอะแยะวิธีการมากมายนะครับตอนนี้ผมก็ทำการไลฟ์อยู่นะ สวัสดีครับทักทายเข้ามาได้นะครับตอนนี้กำลังไลฟ์ผ่านตัว Cadothy นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะหยุดไลฟ์นะครับก็กดจากด้านนี้ได้เลยเหมือนปกติที่ ไลฟ์ผ่าน TikTok นั่นแหละทุกคนน่าจะเก่งกว่าผมนะครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วย ID ตัวเองนะครับผมโอเคครับจบปั๊บปึ๋งแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม โอเคครับนี่แหละครับก็วิธีการไลฟ์ก็ง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือว่าในส่วนของ Xixi Director เนี่ยก็จะเป็นการจำลองตัวกล้องนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำการใส่นู่นนี่นั่นได้ผ่านตัวนี้ โดยการที่ Cadothy เนี่ยก็จะเป็นเหมือนมือถือเครื่องนึงส่วนกล้องเนี่ยนะครับเราก็สามารถปรับนู่นนี่นั่นใส่ overlay หรือว่าทำการ switcher นู่นนี่นั่นได้นะครับจากในตัว Xixi Director ของ Cadothy นี่แหละนะครับผมแล้วก็ถัดมาด้านข้างนะครับที่มีเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้นะครับณตอนนี้จะเป็นมากกว่านะครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเพราะตอนนี้ทีม Develop ของเราน่าจะ อยากให้เปลี่ยนมากกว่านะครับเป็นอย่างอื่นนะอาจจะเป็น setting อะไรก็ว่ากันไปนะครับกดปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวบอกนะครับว่าตอนนี้เป็น สถานะว่าเป็นตัวบัญชีของใครนะครับมีเปลี่ยนภาษาได้มีเฟิร์มแวร์ได้นะครับหรือทำการเริ่มแอปใหม่ได้ restart ตัวแอปนะถ้ารู้สึกว่าเราใช้งานไปนู่นนี่นั่นแล้วอาจจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงเราสามารถที่จะเริ่มแอปใหม่ตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ผมใช้มาก็ยังไม่เคยเจอปัญหานะเพราะว่าผมใช้ครั้งนี้ครั้งแรก หยอก โอเค เราลองสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นไปใช้ภาษาอังกฤษอาจจะเป็นภาษาที่ดีกว่า ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้พอเปลี่ยนปุ๊บเขาก็จะทำการ restart สักนิดหนึ่งนะครับ ด้านขวาสุดนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ minimize นะครับก็คือย่อให้เล็กนะครับเขาก็จะมาห้อยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ทางซ้ายแบบนี้นะครับผม ถ้าอยากจะกดเข้าไปอีกรอบก็กดเข้าไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม